คุยกันถูกคอ
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่คุยกันถูกคอกันต่อในช่วงที่2ครับก็ยังคงอยู่กับดรกฤษฎานะครับแล้วก็คุณอาทัศนีจ่างใจมนต์นะครับเมื่อสักครู่นี้สนุกมากเลยนะฮะคุยกันเรื่องที่มาบุกเบิกศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นี่อันนี้ขอลงลึกเรื่องของชีวิตทั่วๆไปบ้างดีกว่าว่าตอนนี้แล้วก็ที่ผ่านมานั้นทำอะไรอยู่ที่ผ่านมาทำงานอะไรกันบ้างครับเนี่ย
เออคือ
นอกจากที่มาปลูก
แก้วมังกร
แก้วมังกรขายแล้วเนี่ย ยังทำอะไร
<laughs> แก้วมังกรที่
ก่อนหน้านั้นด้วยมั้ย
เออ คือความจริงชีวิตผมนี่มันผกผันเยอะ
ครับ
ความจริงผมเป็นวิศวกรคือเป็นช่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็สุดท้ายผันไปผันมาปี 40
ครับ
40 41เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
ก็ต้องมาเป็นเกษตรกร
อ๋อ
ไม่มีความรู้อะไรเลย
มาปลูกแก้วมังกร
ปลูกแก้วมังกรแล้วผมซื้อลำไยมาจากเวียดนามเนี่ยหนึ่งลำเรือนะ
ครับ ครับ
ไปขนมาจากเวียดนามเนี่ยหนึ่งลำเรือประมาณ 6,000 ต้นเนี่ย
อืม อืม
หมดไปเป็นล้านเลย
ครับ
แต่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมมีผลคือขายของได้เนี่ยแค่25,000
<laughs> โอ้โหก็ขาดทุนไปแค่นิดเดียวเอง
<chuckles> ค่ะ
90,000
<chuckles> ขาดทุนนิดเดียว
ไอ้ 9 ล้านไอ้ 997,500
ค่ะ <chuckles>
โอ้โห
เดี๋ยวนะ 972,500
คิดไม่ถูกเลยคือจ่ายไปเป็นล้านเลยแต่ขายได้แค่25,000
<laughs> เหรอครับ
ครั้งเดียวขายได้แค่ครั้งเดียวแล้วไม่เคยขายได้อีกเลย
โอ้ มาซื้อที่บ้านผมสิ
<chuckles> จะขายที่
ไอตอนที่ไป
รับรองรับรองล้านหนึ่งขาดทุนทั้งล้านเลย
<laughs>
<laughs> อ่า
ตอนมาขายมาทำที่ตรงนี้เนี่ยก็ เป็นหนี้เยอะนะ
ครับ
เพราะว่า ตอนซื้อไปแล้วเนี่ยเป็นเงินสด
ครับ อืม
แล้วก็ไปถมไปถมไปเนี่ยขาย
หมายถึงที่ตรงนี้นะฮะอืม
ทรัพย์สิน นี่ขายทรัพย์สินขายหลายๆอย่างเพื่อมาลงตรงเนี้ย
อ๋อ
เพราะอยากทำให้มันเสร็จ
อ๋อ
ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนบอกน่าจะหยุดแต่เราอยากจะให้มันเสร็จแล้วก็ทุ่ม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 ไป
อืม
นะจนกระทั่งเมื่อก่อนเราขายพวกเครื่องฟอกอากาศก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะมาซื้อที่แปลงนี้ขายเครื่องฟอกอากาศ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนไม่มีคนรู้จัก
อืม
เว้ยเครื่องฟอกอากาศแปลว่าอะไร แต่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะหลายยี่ห้อ
อืม อืมใช่
ก็คือเครื่องทำให้อากาศบริสุทธิ์
อืม
แล้วเราก็ขายเป็นอันดับหนึ่ง
ติดตามแอร์นี่ใช่ไหมฮะ
มันก็อยู่ในแอร์มันเป็นห้องเป็นตัว
ติดในห้องแอร์ อยู่ในห้องแอร์
อ๋อ
นะเป็นห้องที่ช่วยเกี่ยวเรื่องสุขภาพอะภูมิแพ้หรือว่าเครื่องห้องที่มีการสูบบุหรี่เงี้ย
อ๋อเอ๊ะผมก็ไม่รู้บ้านผมมีหรือเปล่านะเนี่ย
แล้วก็ แต่นี่เขาว่าติดในแอร์
อ๋อ
ตอนนี้เขาก็ดัดแปลงมาติดในแอร์เป็นเครื่องฟอกสมัยก่อนก็เอ๊ะฟอกอะไรมันจะมาเป็นฟอกได้ไงอากาศอะไรแบบนี้
ครับ อืม อืม
ตอนนี้เราก็ ขาย เครื่องเนี่ยจำนวนหลายร้อยเครื่องเลยนะเครื่องกรองน้ำเป็นหลายพันเครื่อง
ครับ
ขายลูกสต็อกเพื่อที่จะเอาเงินมาลงที่เนี่ย
อืม คือทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเพื่อเพราะว่าถ้าเกิดทำเครื่องกลางเราคิดว่ามันไม่ดี
ครับ
แล้วก็ต้องทำก็พยายามทุ่มทุ่มทุ่มสุดท้ายเป็นหนี้แบงก์ตั้ง50 กว่าล้าน
โอ้โฮ50กว่าล้าน <chuckles> ยิ่งกว่าขายลำไย <laughs> ลำไยตอนนั้น9ล้าน
<chuckles> ค่ะ หนักเลย ค่ะ
โอ้โฮถ้า50กว่าล้านเป็นไงครับรู้สึก
ก็
โอ้ซื้อลอตเตอรี่เลยเปล่าครับตอนนั้น <laughs>
ค่ะ หนักกว่าซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่า
เผื่อจะถูกทีหนึ่ง
แต่เวลาเราเข้าวัดเราจะไม่เครียดนะเราก็ทำใจนิ่งๆซะ
อา อ๋อ
<laughs>
มีเทคนิคใช่ไหมครับคือเข้าวัดปุ๊บ
เราก็โอ้โหถ้า50 กว่าล้านแล้วก็
ทำใจนิ่งๆ 50 ล้านสบายมาก ไม่ใช่ว่ามี50กว่าล้านนะเป็นหนี้ 50 กว่าล้าน
เป็นหนี้ 50 กว่าล้านอา
ใช่
<laughs>
<chuckles>
ก็สบายสบายก็ค่อยๆก็แต่ว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำอะไร
ครับ ครับ
แต่พอวันหนึ่งกลับไปที่กรุงเทพ
ครับ
ใช่ไหม ก็ฟังเปิดวิทยุFM 101
ครับ
ตอนนั้นน่ะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเขาโฆษณาว่าตอนนี้มีหนังสือออกมาเล่มหนึ่ง
อืม
101ฝ่าวิกฤต มีอยู่ 100 กับ
อืม
1 บริษัทที่วิธีเขาจะแก้ปัญหาไงเพราะปีนั้นปี 40น่ะ
ครับ
ที่เขามีปัญหากันนะแล้วเขาแก้กันยังไงก็ไปซื้อมานั่งอ่านอ่านดู
อืม
ก็ไปเจอ บริษัท ขอเอ่ยชื่อนิดหนึ่งสขอนแก่น
ได้ครับเอ่ยชื่อได้
ขอนแก่นเขาขายพวก
หมูหยอง
หมูหยองขายอะไรพวก
หมูหยองแหนม
เออหมูหยอง
นี้
หมูแผ่น
หมูแฮมหมูกรอบ
เราก็บอกแล้วเขาทำยังไงนะอะไรแบบเนี้ย
อา ครับ
เขาบอกว่าเขาไปจ้างอีกบริษัทหนึ่งขายตรงเนี่ยขายแบบเนี้ย
อืม
ผมก็เลย ติดต่อไปที่บริษัทนั้นว่าน่าจะเอาอาหารเสริมผมไม่ขายบ้างนะ
อืม
เขาบอกโอ้ยอาหารเสริมมันขายยากไม่รู้จุดหามันพูดไม่ได้ไงเขาพูดยาก
อืม
ตกลงก็เลย เขาเลยไม่ซื้อ
อืม ครับ
ไปขายผมก็เลยให้ลูกชายคนที่สองเนี่ยไปเป็นคนขายให้เขาเลยขายไอ้หมูแผ่นเนี่ยหมูแผ่นหมูหยองหมูอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
ก็ไปเดินขายอยู่ หลายเดือน
อืม
แล้วก็ถามว่าแล้วเขาได้ความรู้อะไรมาบอกผมบ้างว่าเขาทำยังไง
อืม
สุดท้ายพอเรารู้เราก็ มันมีวิธีอย่างนี้นะแต่เราทำเราก็ลองทำแบบเขานะมันก็ไม่สำเร็จนะ
อืม อ๋อครับ
แต่ว่าเราก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆว่า ธุรกิจเขาทำอย่างนี้
อืมแล้วตอนนั้นคุณอาทัศนีตอนนั้นก็ส
ก็ทำงานอยู่ออฟฟิศอะค่ะ
ทำงานอยู่ออฟฟิศ
ก็ทำงานด้วยกัน
50 ล้านสบายๆ
ค่ะ สบายค่ะ <laughs> ว่าตามไงว่าตามกันค่ะ
<laughs> ว่าไงว่าตามกัน 50 ล้านจะ 70ล้านไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันนี่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆเพราะดอกเบี้ยมันแพงนะ
ค่ะ ดอกเบี้ย
เออใช่
ก็เรียกธนาคารมาคุยกันซะ คุณจะเอาอะไรผมบ้าง
อ๋อ ใช่
เสร็จแล้วธนาคารก็
โอ๊ยเราไม่ต้องกลัว
ค่ะ
เพราะเราเป็นลูกหนี้ใช่ไหม <chuckles> เราเป็นลูกหนี้เราไม่ต้องกลัว
เราเป็นลูกหนี้เราไม่กลัว <laughs> เราไม่กลัว <chuckles> ค่ะ
แล้วมาคุยกันอืมทำไม
คุยกันแล้วเราก็ยกนู่นยกนี่ให้เขาไป
อ๋อ
ยกไปหลายอย่างสุดท้ายก็เหลือประมาณสัก20
อืม
เอา20นี่มาทำกาแฟ
อ๋อ
ตอนกาแฟทำกาแฟเนี่ยนะเอาลงรถที่บ้านเนี่ย เป็นโรงงานทำกาแฟ
อ๋อเริ่มจากโรงรถเลย
เริ่มจากโรงรถค่ะ
ลงรถ
โอ้โฮเหมือนนี่เลยครับ Microsoft เลย <laughs> เหมือนกูเกิลเลย
<laughs> ค่ะ
เริ่มอยู่ในโรงรถก่อนอาใช่ไหมครับ Steve Jobs อะไรพวกนั้นที่เขา ขายพวกสินค้าไฮเทคทั้งหลาย
ก็ทำไปสักประมาณ8
เริ่มอยู่ในโรงรถ
เดือน
อืม
มันมีออเดอร์มากเลย
เป็นไงครับอ๋อเหรอครับ
ก็ เลย
นึกว่าโรงรถก็หมดไปด้วย <laughs> อ๋อ
โรงรถไม่หมดค่ะ ขยายค่ะ
อ๋อโรงรถ
ค่ะ
ไอ้
ขยาย
โรงรถขยาย
ความจริงแบงค์จะเอาลงรถด้วยนะ
เหรอครับอุ๊ยโชคดีที่เก็บไว้ตอนนั้นนะ
<laughs> ไม่เก็บไว้ก่อน
<laughs>
ก็ค้างเขาไว้อยู่อีกหลายล้านยังไม่ได้
<laughs> ตอนนั้น ไม่งั้นโรงรถก็หมดไปด้วย
บอกงั้นเอาผ่อนแล้วกันอะไรแบบนี้
ให้ผ่อน
อ๋อเพราะไม่งั้นโรงงานเราไม่มีเลยครับเนี่ย
ก็ให้ผ่อน
ค่ะ
เสร็จพอทำไป8
อืม
เดือนโอ้ยออเดอร์เยอะไปเช่า
อืม
เช่าบ้านหลังหนึ่งมาทำโรงงาน
อืม อ๋อแล้วก็ขยายเรื่อยมา
พอทำไปอีกสัก5-6
ค่ะ
เดือนโอ้ไม่อยู่แล้วออเดอร์มันก็มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็ต้องไปทำโรงงานอีกโรงหนึ่ง
อืม
ตอนนี้เป็นที่ใหม่
เดี๋ยววันหลังขอไปเยี่ยมโรงงานได้ไหมไปดูเทคนิคการทำงานอยากรู้อ่ะแต่ตอนนี้มาฟังเทคนิคการทำงานแบบคร่าวๆก่อนว่ามีเทคนิคการบริหารงานยังไงเพราะว่าเป็นเจ้าของโรงงานนี่แน่นอนลูกน้องต้องเยอะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบ
อ๋อ
บริหารงานยังไงมีเทคนิคมีวิธีการยังไงครับ
คือเทคนิคผมเนี่ย
อืม
ความจริงมันง่ายมากเลย
ครับ
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอครับ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร
ตกลงยังไงครับเนี่ยงั้นผมเปลี่ยนคำถามดีไหมฮะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไร
คือมันอย่างเงี้ยนะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอฮะอ๋อ
ยอดขายแบบนี้นะถ้าเป็นโรงงานก็ต้องมีหลายร้อยคนนะ500 600คน
ครับ
แต่ผมมีคนงานอยู่40คน
อืม
เพราะว่า คือเราทำแบบง่ายแล้วเราใช้หุ่นยนต์ช่วย
อ๋อใช้หุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีวิศวกรนี่ต่อ
หุ่นยนต์ช่วยเทคโนโลยีช่วย
ค่ะ
เองเลยป่ะครับ
ครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ต่อเอง
ไม่
<laughs> นึกว่าต่อเอาเลโก้มาต่อเองเลยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs>
ไม่อยากว่าเรามีศูนย์ใน call center เนี่ยมีโทรศัพท์ตั้ง100 เบอร์
ครับ
แต่เราใช้คนไม่กี่คน
อืม
แบบนี้ แล้วก็ เราเองเนี่ยนะไม่มีเซลล์
นะครับ
ไม่มีเซลล์ก็แปลก
เราขายไงครับเนี่ย
<laughs> คือทั้งหมดนี้มันพูดแล้วมันก็เอ๊ะมันเกิดได้ไงผมก็ไม่รู้นะคือเราไม่มีเซลล์
เออ
ไม่มีพนักงานเก็บเงินส่งของ
เออ
ไม่มี พนักงานที่จะต้องออกไปหาลูกค้า แต่สินค้าเราเนี่ยมันสุดยอดมีแต่คนแย่งอ่ะ
อ๋อ อืม
แย่งทุกวันไม่
สินค้าก็คือกาแฟ
กาแฟ
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันต่างกันยังไงอะทำไมคนต้องแย่งครับ
นะมี คือกาแฟเราเนี่ยนะมันคือเราเป็นคนแรก
ครับ
ที่เราคิดกาแฟที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
นะ เรากาแฟของเราเนี่ยนะสามารถที่จะทำให้รูปร่างดีขึ้นรูปร่างสวยงาม
อืม
อะไรแบบนี้
อ๋อเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ครับเพราะไอ้ความอ้วนนี่นะความจริงเราก็เลยตั้งปณิธานว่าเราต้องช่วยคนเป็นล้านๆคน
อ๋อ อืม
เพื่อให้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ครับ
ตอนนี้ไอ้คนอ้วนเนี่ยเขามีโอกาสเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็ปวดข้อปวดเข่าซึ่งพวกนี้เวลาเขาขึ้นบันไดเนี่ยนะเขาจะมีร้องโอยโอยอย่างเงี้ยมันเป็นความทุกข์กายและบางทีก็ทุกข์ใจ
อืม ครับ อืม
นะไอ้ทุกข์ใจก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าผมสร้างที่ปฏิบัติธรรมก็นั่นก็แก้ได้อย่างนะแต่คนที่ป่วยจากโรคอ้วนเนี่ยเขาก็ทุกข์ใจด้วย
อืม อืม ใช่
แต่นี่พอ
ผมก็เคยทุกข์อยู่
ทุกอะไรคะ
ตอนนั้นอ้วน <laughs>
แต่นี่พอเราทำแล้ว
<laughs>
อ้วนไหม
ไม่อ้วนค่ะ
คุณอาว่าอ้วนไหม
ไม่อ้วนหรอกครับ
ไม่อ้วนแล้วค่ะ
อ้วนนะจริงๆอ้วน
<laughs> ไม่
อืม
นะ
อ้วนไม่
อืมเทียบกับคุณอาโอ้โฮหุ่นผอม
แต่เนี่ยนี่ขนาดคนที่ไม่อ้วนนะก็ยังมีความคิดว่าอ้วนใช่ไหม
เหรอครับ อืม
คนคิดแบบนี้บ่อยๆผมก็ยิ่งขายดี
อ๋อ <laughs> แล้วก็ยิ่ง
<laughs> เพราะว่าความจริงเขาคิดไว้ว่าเขาอ้วน
อ๋อ เออ
ความจริงเขาไม่อ้วน
อ๋อเหรอครับ
ก็เลยกาแฟผมนี่ผลิตขายเท่าไหร่ไม่พอต้องสร้างโรงงานอีกโรงนี่กำลังทำอีกโรงนึง
อืม อืม ไม่มันเป็นเพราะตอนนี้คือ trend มันต้องผอมไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราดูนางบ่งนางแบบนายแบบนักร้องเกาหลีอย่างเงี้ยผอมกันหมดเลยครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องผอมให้ได้ขนาดนั้น
แต่ว่าของผมเนี่ยมันผอมได้จริงไง
อืม
กาแฟทั่วไปเนี่ยมีคู่แข่ง 20 สาม
แล้วมันอร่อยเหรอครับไม่ใส่น้ำตาลเปล่า
โอ้ยใส่แต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่ว่าเราปรุงด้วยสูตรพิเศษที่มีเป็นสารอย่างอื่นที่ให้ความหวานซึ่งมันไม่เพิ่มแคลอรี่
อา
แล้วก็เป็นสารที่ไม่ทำให้อ้วน
อ๋อ
แล้วมันรสชาติเนี่ยอร่อยกว่า
อ๋อ
กาแฟทั่วไป เพราะเวลาเขาดื่มกาแฟของผมเนี่ยนะเขาจะไม่กลับไปกิน
เดี๋ยวต้องไปลองชิมดู
ใช่ค่ะเชิญค่ะต้องไปชิม
<laughs> เดี๋ยววันหลังไปเยี่ยมโรงงานไปลองชิมดู
ค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วมีเทคนิคการบริหารงานอะไรอย่างอื่นไหมครับเซลล์ก็ไม่มีไอ้นู่นก็ไม่มี
นั่นสิผมเลยไม่รู้จะพูดเทคนิคอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ๋อ <laughs> มีโรงงานอย่างเดียว
จะไปบอกว่าเอ๊ะ
แล้วก็กาแฟ
จะไปบอกว่าเอ๊ะเราบริหารงานขายกันแล้วก็ไม่มีเซลล์ไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรเลย
เออดีเนาะ
ก็เลยไม่รู้
<laughs> ตอนเข้าใจแล้วทำไมคุณอาถึงแบบว่าไงว่าตามกันเออนี่ก็ดี
ค่ะ อา <laughs>
นี่เวลาตอนนี้เราขายไปทั่วโลกเลยนะขายไปหลายประเทศ
เออกี่ประเทศแล้วครับเนี่ยตอนนี้
ก็ โอ้ยต้องมีทั้งออสเตรเลีย
ตุรกี
ตุรกีอิรัก
อืม
อาเซอร์ไบจัน
อเมริกาเลยครับอ้วนกันเยอะ
นี่อเมริกาเนี่ยยังเขาเรียกว่าเขายังบุญไม่ถึง
อืม <laughs> เรายังไม่ได้กินกาแฟเรา
ยังมาไม่ถึงเรา
ระวัง มันจะมาโดยไม่รู้ตัวเฮ้ย ด้วยความปรารถนาดีจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์
แต่เยอรมันนี่ถามเยอะเลยแต่ก็ยังไม่ได้เจอเอเย่น
อ๋อ
ถามมาบ่อยมาก
อืม
คือที่เขาถามบ่อยเนี่ยคือเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
อาจจะไปตามแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายแล้วพอไปกินกาแฟเราปั๊บ
อืม
ติดใจเลย
อืม
กาแฟในบ้านเขาเขาไม่กิน
อืม
ก็จะมากินกาแฟเรา
อืมนอกจากขายกาแฟแล้ว จะมีโปรเจกต์จะขายอะไรอีกไหมครับ ชาไหมครับ
อ๋อใช่
ชากินแล้วหรือว่ามีแล้ว
คือเครื่องดื่มคือเรามีกาแฟนะมีโกโก้มีมอคค่าอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
ซึ่งพวกนี้ก็คือเครื่องดื่มในโซนในลักษณะเป็นแบบกาแฟ
อืม
เพราะว่า
ทำอันนี้ครับน้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำอัดลม <laughs>
อันนี้ไม่ <laughs> คือเราทำอะไรคือเน้นเรื่องทำยังไงให้สุขภาพดีขึ้นเ
สุขภาพ
อืม
พราะว่าเราจะมีได้รับจดหมายจาก ผู้บริโภคเนี่ยนะเป็นร้อยๆคนเลยนะ
อืม
เขาชื่นชมสินค้าเรา
อืม
ว่าทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตใหม่
อืม
ชีวิตที่เขาเคยทุกข์ จากการอ้วนเนี่ยแล้วเขาไปกินยาผิด เพราะว่ามันจะมีคนขายเรื่องยาลดน้ำหนักนี่เยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งกินแล้วเนี่ยนะพอเลิกกินแล้วยิ่งอ้วนขึ้น
อืม
ซึ่งทำให้เขากลับมีปัญหา
เอาทำนี้ดีครับช็อกโกแลตกินเราไม่อ้วนผมชอบกินช็อกโกแลต
ไอ้ผมมีโกโก้ไงคล้ายๆช็อกโกแลต
ไม่เป็นช็อกโกแลตแท่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไม่ต้องหาเงินก่อนไปสร้างโรงงาน
<laughs> ไปเปิดโรงรถอีกสักโรงหนึ่งได้ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราผลิตสูตรขึ้นมาโหวันนี้คุยกันสนุกมากเลยแต่ว่าเวลาเราน้อยไปสักนิดนึงเดี๋ยวไว้คราวต่อไปขออนุญาตไปเยี่ยมดูโรงงานดูวิธีการทำงานจะได้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นด้วยว่าเอ๊ะบริหารงานอย่างนี้นี่ทำยังไงนะครับวันนี้ก็คงต้องจบเรื่องราวกันแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเรายังอยู่ในศูนย์ที่นี่แล้วก็ยังมีคนที่มาช่วยดูแลศูนย์พัฒนาศูนย์เนี่ย
อืม ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกหลายท่านทีเดียวอีก 2-3 ท่าน นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งดรกฤษฎา
ค่ะ
จ่างใจมนต์แล้วก็คุณอาทัศนีด้วยนะครับขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับที่มา
สวัสดี
ครับ
ร่วมรายการของเราและอย่าลืมดูด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผมช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับจะมีผู้ที่มาดูแลศูนย์นะครับอีกนะครับพลาดไม่ได้ครับพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
แกบอกว่าหลวงพี่สองคนนี่เป็นตัวแทนของผม
ให้มา
ครับ
คุณสุภชัยบอกงั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้บอก
อืม
สองคนสานันกับป้าปณีต
อืม
เป็นตัวแทนของผม
ครับ
อือฮึ
แกสั่งไว้
อ๋อ
ป้าก็เลย ดูแลด้วยรักวิชาธรรมกายคือจะช่วยหลวงพ่อขยายเกี่ยวกับ
คุยกันถูกคอ